สวัสดีครับ ผมนพเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูตัวออปชั่นของรถบรรทุกคันนี้ หกล้อบรรทุกขนาดใหญ่ FTR สองสี่ศูนย์ นะฮะ จากคลิปที่ผ่านๆมาจะรีวิวพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตู้พวกคอกนะครับ แต่บางทีลูกค้าหลายๆท่านรับชมคลิปอยู่ ก็อาจจะสงสัยว่ารถรุ่นนี้ออปชั่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเน้นในเรื่องของออปชั่นของรถรุ่นนี้เลย หกล้อขนาดใหญ่รุ่นขายดีที่สุดของเรานะฮะ FTR สองสี่ศูนย์ ก็น้ำหนักรถโดยรวมนะครับ รวมทั้งตัวรถแล้วก็รวมน้ำหนักบรรทุกด้วยอยู่ที่ สิบห้า ตัน มาดูอุปกรณ์ออปชั่นภายนอกกันก่อน อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของตัวตัวน็อตล้อนะฮะ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเนี้ยน็อตล้อตัวนี้ก็จะเพิ่มจำนวนขึ้น รุ่นที่แล้วนะครับน็อตล้อก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด แปด ตัว รุ่นใหม่เนี่ยปรับขึ้นเป็น สิบ ตัวละนี่น็อตล้อเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวล้อกระทะนะฮะ กรณีเรามีบรรทุกสัมภาระหนักๆ ยิ่งน็อตล้อเยอะนะครับ ก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจในการบรรทุก สิ่งต่อมานะฮะในเรื่องของตัวเบรก ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อลมเบรกนะครับนี่ ก็จะเป็นหม้อลมเบรกแบบสองลูกแบบนี้เลย เป็นเบรกแบบลมล้วนนะฮะ เบรกลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะไม่มีน้ำมันละ รุ่นรุ่นเล็กๆกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เอฟ อาร์ อาร์ หรือว่า เอ็น แอล อาร์ รุ่นหกล้อที่เล็กไปกว่านี้ก็จะเป็นอ่าลมผสมกับน้ำมันนะครับ แต่ว่าตัว FTR หกล้อใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ชัสซีขนาดใหญ่นะฮะนี่ แล้วก็สิ่งต่อมาเกี่ยวกับตรงนี้ถังน้ำมันนี่ สำหรับ FTR รุ่นใหญ่ของเราตรงนี้นะครับหกล้อขนาดใหญ่ตรงนี้ถังน้ำมันจะขนาด สองร้อย ลิตรเลย ทุกความยาวชัสซีนะครับจะใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันเลยขนาดของถังน้ำมัน แล้วก็ ในเรื่องของความยาวนะครับ สำหรับ FTR สองร้อยสี่สิบ ตัวนี้จะมีความยาวก็คือจะเป็นรุ่นความยาวพิเศษอยู่รุ่นหนึ่งนะฮะก็จะเป็นความยาว แปดเมตรแปด สำหรับลูกค้าที่ต้องการพื้นที่บรรทุกเยอะๆนะฮะต้องการความยาวเยอะๆก็แนะนำเป็นตัวรุ่นที่เป็นความยาวพิเศษเลย แปดเมตรแปด แล้วก็ความยาวต่อมาก็อยู่ในความยาว เจ็ดเมตรหกนะฮะแล้วก็พิเศษเช่นกันตัว เจ็ดเมตรหกเนี่ยก็จะมีรุ่นเกียร์ smoother นะฮะหรือว่ารุ่นเกียร์กึ่งออโต้ด้วยก็ทำเสริมขึ้นมาสำหรับรุ่นความยาวมาตรฐานนะครับ เจ็ดเมตรหก ก็ เจ็ดเมตรหกนี่ก็ถือว่าเป็นความยาวที่ลูกค้านิยมเอาไปใช้งานกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นต่อตู้ต่อกระบะข้อกระบะเหล็กต่างๆก็ก็เหมาะสมเลยตัว เจ็ดเมตรหก ก็มีผลในเรื่องของราคาเหมือนกันนะครับสำหรับตัวความยาว เจ็ดเมตรหก กับตัว แปดเมตรแปด แล้วก็ อีกสามความยาวนะฮะก็จะมีสามความยาวให้เลือกอีกจะจะมีหกเมตรห้า ห้าเมตรสี่แล้วก็ยาวสั้นสุดนะครับสี่เมตรสอง นี่ก็หลากหลายความยาวเลยต่อตู้ต่อคอกหรือแม้กระทั่งต่อดัมนะครับ FTR สองสี่ศูนย์ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปทำได้มาดูออปชั่นภายในกัน นี่ตัวรถค่อนข้างจะสูงนะฮะบันไดที่เหยียบตรงนี้ก็จะมีสองขั้นด้วยกัน ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตปีนขึ้นนิดนึง อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนในเรื่องของตัวเบาะนะฮะเบาะนั่งสำหรับฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะแบบถุงลมนะ ก็คือลักษณะของเบาะถุงลมก็คือกรณี เราขับรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าแรงสั่นสะเทือนจะค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าในเรื่องของช่วงล่างต่างๆก็จะเซตมาสำหรับการบรรทุกโดยเฉพาะเลย ฉะนั้นแล้วในการ บรรทุกการขับขี่การสั่นสะเทือนของตัวรถการกระแทกต่างๆก็จะจะค่อนข้างจะเยอะนะครับ พิเศษเลยก็คือตัวเบาะนั่งของฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะถุงลมก็คือมันจะเด้งได้ประมาณนั้น ลดลดการกระแทกนะครับ กรณีเราขับรถทางไกลๆ มีบรรทุกของหรือวิ่งรถเปล่าเนี่ยยิ่งวิ่งวิ่งรถเปล่าเนี่ยจะกระแทกค่อนข้างจะเยอะเนี่ย สำหรับตัวเบาะคนขับเนี่ยจะจะเหมือนประมาณนิ่มๆเลยฮะ นั่งสบายมากๆเลย แล้วก็ออปชั่นต่อมานี่ก็คือในเรื่องของถุงลมนิรภัย FTR สองสี่ศูนย์ ตรงนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับอยู่หนึ่งตำแหน่งตรงตรงพวงมาลัยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นนี่ กระจกไฟฟ้านะฮะนี่ฝั่งคนขับก็จะ จะจะลงด้วยระบบออโต้เนี่ยฮะควบคุม ตัวกระจก ทางฝั่งคนนั่งข้างด้วยนะฮะนี่ควบคุมจากจากคนขับ สวิตช์ central lock นะฮะกระจกไฟฟ้า central lock ถุงลมนิรภัย นะครับ เครื่องเสียงก็จะเป็นแบบ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มตัวช่อง ช่องเสียบ ยู เอส บี นี่ สามารถชาร์จโทรศัพท์ชาร์จไฟต่างๆ ในช่องตรงนี้ได้เลยนี่ออปชั่นก็คล้ายๆกับ พวกรถกระบะแล้วนะฮะ นี่ภายในก็จะกว้างขวางนะฮะ นั่งได้สามตำแหน่ง เข็มขัดนิรภัยก็มีให้สามตำแหน่งเลยนะฮะแล้วก็พิเศษตรงนี้นะครับ รุ่นนี้รุ่น FTR สองสี่ศูนย์ ก็จะมีตัวตัวแคปด้วยนะฮะเหมือนเหมือนรถกระบะเลย เพราะว่ารถรุ่นนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการวิ่งยาวๆนะครับข้ามข้ามจังหวัดเลยกรณีเราต้องการขับรถสองคนนะฮะเปลี่ยนกันขับ ก็ คนขับสำรองก็สามารถนอนพัก จากจากบานแคปตรงนี้ได้เลยเนี่ยกว้างขวางนะครับมีเบาะแคปให้ด้วยนะฮะเป็นฟองน้ำนุ่มๆอย่างดีเลย ทำให้เรียบร้อย แล้วก็ด้านบนนะฮะก็จะมีตัวไฟ แอล อี ดี นี่ขนาดใหญ่เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยโอ้โหสว่างเหมือนไฟบ้านเลยนะแต่ว่าตัวหลอดเป็นหลอด แอล อี ดี สว่างไสวนะครับ เห็นชัดเลยภายใน ส่วนที่เหลือออปชั่นต่างๆก็จะมีเก๊ะเก็บของมาให้นะครับสองตำแหน่งเลยฝั่งคนนั่งข้าง นี่แล้วก็ทางทางฝั่งคนขับนะครับมีครบเลย ความสูงเนี่ยสบายๆเลยนะฮะ จัดว่าสูงมากๆเลยทัศนวิสัยต่างๆมองเห็นได้ชัดเจน นี่กระจกมองข้างเวลามองไปเนี่ย เห็นได้ยาวไกลกว้างเลยพร้อมกระจกมองมุมต่างๆนะครับมีให้ครบเลย นี่กระจกมองมุมนะฮะฝั่งซ้ายนี่ก็จะมีให้ เนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ FTR สองสี่ศูนย์ หกล้อบรรทุกขนาดใหญ่ก็โปรโมชั่นเงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะค่างวดเจ็ดสิบสองงวดก็ตกประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าบาท ยังไงผมมาสอบถามกันดูก่อนนะครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ยุ่งยากเลย พูดคุยสอบถามกันได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้การแนะนำ FTR สองสี่ศูนย์ ในเรื่องของออปชั่นนะครับ ต้องขออนุญาตไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม